ปกติเป็นนักดนตรีหรือเป็นอะไรป่ะหรือไม่
เป็นนักดนตรีครับผม
อ่าฮะ
ค่ะ
ครูอิงอิงอยากจะให้เขาร้องเพลงไหมครับ
ผมมีเพลงเป็นเพลงแค่ช้าครับผมอยากให้ทุกท่านฟังกันนะครับฉันเริ่มจะใจหาย เมื่อมองฟ้าไกล ฟ้าไกลจะรุ่งสาง เมื่อมีแสงรำไร รู้ว่าใกล้เวลา จากกัน แสนไกล หัวใจเริ่มสลายแต่จะทำเช่นไร
โอเค
อยาก จะร้องไห้ อยากให้เวลาเดินช้าๆขอเวลา สักหน่อย
วันนี้นะครับก็จะมาเสนอละครขุนศึกให้ทุกคนได้ชมกัน
โอ้เลยเสมา
เสมาครับ
ครับผม
The Comedian Film ภูมิใจเสนอ ขุนศึกอึกอึกให้เสียภาษาไทยโดย พัทธบุตรณหมู่บ้านอโยธยาแห่งนี้ ใครๆเขาก็เรียกผมว่าขุนศึก ความจริงแล้ว ความหมายของคำว่าขุนศึกอ่ะไม่ได้ไปรบทัพจับศึกอะไรกับเขาหรอกไม่ใช่ ผมมาชื่อขุนบวชมา3 ปีเพิ่งศึกเขาก็เลยเรียกว่าขุนศึก เป็นคนธาตุไฟเลือดร้อน อาจารย์เขาก็เลยสักพัดลมมาให้ตัวหนึ่ง
สวัสดีครั้งที่หนึ่งอาตดดังปึงแล้วเขาว่าปวดท้องสวัสดีครั้งที่สองอาตดดังป๊อกสงสัยท้องจะเสียสวัสดีครั้งที่สามโถคนงามเห็นใจแล้วบอดีใครก็ได้ช่วยผมตีทอบมาทีละห้องสวมอยู่ใสตอบมาทีละห้องสวมอยู่ใส สวัสดีครับสวัสดีทุกคนเลยนะฮะที่กับผมครับผมนายดิลกวงอินครับผมชื่อเล่นชื่อว่าต๋องแต่งครับเรียกสั้นๆว่าต๋องแต่งครับผมเรียกยาวๆว่าต๋องแต่ง อายุ 20 ปีครับแต่ถ้ารู้จักกันก็พอลดได้ฮะ ครับผมพูดถึงเรื่องเมื่อเช้าผมจะมาประกวดที่นี่ กะว่าเอาสิริมงคลแก่ตัวฮะ กำลังจะใส่บาตรครับผมแล้วคราวนี้ฝนมันตกแล้วพื้นมันก็เปียกกันดิจะใส่รองเท้าแล้วกูจะบาปจะถอดรองเท้ากูจะเปียกเลยถามหลวงพ่อหลวงพ่อครับผมใส่รองเท้าใส่บาตรได้หรือเปล่าหลวงพ่อสวนมาเลยโอ้ใส่แต่ข้าวแต่โยมมาใส่รองเท้าอาตมาฉันยาก โอ้เมื่อกี้ขึ้นมาไอ้เฮาส์เอฮะฝรั่งที่นี่ก็เยอะ พูดถึงฝรั่งนี่รู้ไหมนะทำไมฝรั่งถึงตาโตครับผม
ทำไมครับ
เวลาเขาเจอกันฮัลโหล ฮัลโหล รู้ไหมครับทำไมคนจีนตาตี่
ไม่ทราบ
เวลาเขาด่าลูกไอ้ตี เวลาตกใจไอ้ยา รู้ไหมครับทำไมคนอีสานดั้งหัก
เพราะอะไรครับ
เวลาดำนาครับเหงื่ออะไรเข้าตาปาด ไม่สึกได้ไงอะฮะ ใช่ไหมฮะอันนี้พูดถึงภาคอีสานบ้างดีกว่าพูดถึงภาคอีสานฮะรู้ไหมครับนี่ภาคอีสานนี่ถือว่าเป็นภาคที่แห้งแล้งครับ
แรงยังไง
เป็นภาคที่แบบว่าเชื่อไหมครับคนอีสานนี่ตื่นมานี่เจอความทุกข์ก่อนอันดับแรกฮะ
ตื่นมาก็ทุกข์เลยเหรอ
ใช่ครับผม
อ่ะปูให้เขา
ทุกข์ยังไงฮะ
เอาก็8 โมงเช้าภาษาอีสานว่าอะไรครับ
8 โมงเช้า
8 โมงเช้า9 โมงเช้า
9 โมง 10 โมง
10 โมงเช้า
11 โมง
11 โมงนั่งเศร้าอยู่เลย หลังเที่ยงไม่มีอะไรกินแล้วครับผม
ทำไมฮะ
บ่ายโมงแรง2 โมงแรง3
ไป
โมงแรงแรงยัน6 โมง
หลังจากนั้น
ไม่กล้าเดินจากบ้านกลัวงูเห่ากัด
เพราะอะไร
ก็มืดไม่เหมือนที่อื่นที่อื่นก็มืดธรรมดาที่อีสานมืดตบ
มืดตึ๊บสิ
มืดตบ แล้วพูดถึงนี่อะไรกำลังจะเข้าซีเกมพอดีเลยฮะ กีฬาที่ไทยนี่ส่งเข้าประกวดที่หวังเหรียญทองคือกีฬาอะไรครับตะกร้อใช่ไหมฮะ ตะกร้อที่หวังมากเลยว่าได้เหรียญทองใช่ไหมฮะ พูดถึงกีฬาตะกร้อครับผมรู้ไหมครับว่ากีฬาตะกร้อนี่มาจากอะไรหลายคนไม่รู้หลายคนไม่รู้ไงใช่ไหมครับรู้ไหมครับว่ากีฬาตะกร้อมาจากอะไร
มาจากไหนอะ
มาจากยายครับ
มาจากยายยังไงครับ
เอ้าก็เวลายายเขินไงแหมตาก็
อ๋อ
จริงไหมฮะอันนี้เรื่องจริงครับผม
ครับ
มะเขือคืนคม หันษา ตัวเราเริงรา ร้องไห้ อยากจนจริงนี่เศรษฐีใหญ่ มีเงินเหลือใช้ ขาดของ ผม นั้นหลอกเขาท่า แม้ แต่มา ก็ไม่มอง ค่ะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับน้องชาย
เต็มมากจริงๆ
สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวนิดนึง
ค่ะ ชื่อดารานิตพงษ์เทียมนะคะ ชื่อเล่นชื่อจ๋าค่ะ
จ๋านะครับวันนี้แต่งตัวเป็นชากิล่ามาหรือเปล่า
ค่ะ สุดมะ <laughs> อารมณ์แบบ
สุดจริงๆ
นี่แบบเกาหลี fever นิดนึง
นะฮะ ถามงี้ดีกว่าว่าคิดไงมาสมัคร Comedian Thailand
ก็เป็นรายการที่มีคุณภาพนะคะ แล้วก็สร้างความสนุกสนานให้คนดูอ่ะ
จ้า
ก็เลยอยากจะแบบนะมันส่วนหนึ่งของรายการนี้
ครับผม ครับผมยิ้มกว้างมากเลยนะฮะ
ค่ะ <laughs>
วันนี้เอาอะไรมาโชว์ให้กรรมการดูอยากรู้จัง
วันนี้เหรอ วันนี้เราจะเต้นให้ดูแล้วกันนะคะ
ครับ
Yeah, this. I'm bringing, let's go.
In this corner. Show me.
다 똑같은 것 말고 나를 위한 슬로건, 다 비슷한 생각들 말고 나를 위한 로고. What you want, what you do, tell me baby what you do. Yeah.
พ่อสถิต อยู่ใน หัวใจลูก ไม่เคยทุกข์ ท่วมท้น หรือบ่นหา ตั้งแต่เกิดไม่เคยเห็น หน้าค่าตา รู้แต่ว่าพ่อทิ้งไป เมื่อในท้อง
ตัวตนที่แท้จริงของหนู
เป็นยังไง
หนูชอบแบบนี้ค่ะ จากอีสานบ้านนามาอยู่กรุงจากแดนทุ่งลุยลาย ชัยภูมิบ้านนาถิ่นเกิดกายบ่ได้ไม้จับจองกลางคืนนอนฝันฉันก็ยังอาวรณ์ก่อนหลับก่อนนอนฉันอาวรณ์อะไร อยู่เมืองไกลแล้วหัวใจไม่ห่าง อยู่เมืองไกลแล้วหัวใจไม่ห่างคิดทอดแดนอีสานคิดทอดตอนลานอนร้องเพลง
หากวันนี้ฉันคงทำเธอผิดหวัง หากวันนั้นฉันยังมีชีวิตอยู่ จะดูแลปลอบใจ ให้เธอลืมความรัง ใจฉันยังรอเธอไม่คลายจบหนึ่งบทเพลงครับ
วันนี้มาออดิชั่น The Comedian Thailand
ค่ะ
เป็นคนตลกหรือเปล่าฮะแรงบันดาลใจคืออะไรเอ่ย
ก็แรงบันดาลใจก็อยากได้โอกาสอะค่ะ
อยากได้โอกาสนะฮะ
ใช่ ค่ะอยากได้โอกาสที่จะ
แล้ว
มาในวงการ
อ๋ออยากเข้าสู่วงการบันเทิง
ใช่ค่ะ
ทำไมถึงเลือกเวทีเนี้ยครับ
ก็เป็นเวทีที่เห็นแล้วนักแสดงที่ขึ้นมาโชว์เนี่ยก็จะมีความสามารถในหลาย ๆ ด้านไม่ว่าจะเป็นร้องจะเป็นเล่นจะเป็นเต้น
ครับผม
แสดงอะไรต่าง
อ่าฮะคือเอาความสามารถมานำเสนอ
ๆใช่ค่ะ
แล้วพี่เบียร์เนี่ยวันนี้จะเสนออะไรให้กรรมการดู
ก็เป็นร้องเพลง
ร้องเพลง
All my breaker breaks, I'm ready to go. I'm standing here outside your door. I had to wake you up to say goodbye. But the door is breaking every more. The taxi racing, hearing horns. Already I'm so wrong, I could cry. So kiss me and smile.
Just fine. Oh, honey, don't you worry, you will be just fine. We are walking on this road together. I understand what's on your mind.
เธอจะมีใจหรือเปล่า เธอเคยมองมาที่ฉันหรือเปล่า ที่เราเป็นอยู่นั้นคืออะไร เธอจะมีใจหรือเปล่า มันคือความจริงที่ฉันอยากรู้ติดอยู่ในใจทำไมอยากถาม
เส้นทางเดินบนความฝัน ที่ทำให้ฉันได้สุขใจ รวมพลังเป็นหนึ่งเข้าไว้ หัวใจเราเป็นหนึ่งเดียวก็พอ ขอเพียงแค่ใจเรามีฝัน สู้ฝ่าฟันความฝันที่ยิ่งใหญ่ บนเส้นทางฝันที่ไม่ไกล อยู่ที่ใจเราจะสู้ทน
สายลมโบกพิวโบกพิวคิดพิวละลอง คิดถึงอู่ทองอู่ทองถึงใจไว้วัน จากมาหลายปี จากที่จังหวัดสุพรรณ จระเข้3,000ที่นั่นฉันเคยอยู่มา
หนูมีเพื่อนสนิทอยู่คนหนึ่งหนูรักมากโตด้วยกันมาตั้งแต่หอยเท่าฝาตีน
ตีนเข้าฝาหอย
ขอบคุณค่ะ เขาชอบให้หนูร้องเพลงอย่างนี้ให้เขาฟังตลอดเลย เอานะคะ พร้อมนะคะ เอาหรือยัง
พร้อมแล้ว
โอเคค่ะ ขอสัญญาว่าจะรักเพียงคุณ ว่าจะรักแค่คุณ ว่าจะรักแค่คุณเท่านั้น นานแสนนานก็จะรักเพียงคุณ อยากจะรักแค่คุณ อยากจะมีแค่คุณคนเดียว
เพลงเร็วบ้างไม่ได้มีไหมคะ
เพลงเร็วเหรอคะ งั้นขอเป็นเพลงอัลบั้มล่าสัตว์ของหญิง
ล่าสุด
นี่ไง
ยังดีโอเค
เราต้องการ
นี่ไม่ธรรมดา
นิดนึงโอเคค่ะ งั้นเริ่มเลยนะคะ หนูก็ร้องไม่เป็นนะ หนูเพิ่งเคยฟังเหมือนกัน
เพลงอะไรจ๊ะ
เพลงอะไรขอเธอแลกใจเบอร์อะไรนะ
ขอใจและเบอร์โทร
ขอเธอเบอร์แลกโจไบอะไรสักอย่าง
ไม่ใช่ ขอไปไล่ไทโบ ขอเบอร์อะไรขอใจแลกเบอร์โทร
อ๋อ ถูกแล้วค่ะ ถ้าร้องผิดอย่าว่ากันนะคะสำหรับคนมีของอย่าแกล้งกัน สตรีมีครรภ์ออกไปเกาข้างนอกนะคะ
นี่
เราต้องการแบบนี้
ท่านกำลังเข้าสู่บริการรับฝาก
เต้นด้วย
หัวใจ ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไปใจเก็บรักษา ยอมจำนนเธอแล้ววันนี้แค่แรกเห็นหน้า ฝากไว้กับฉันนะหัวใจของเธอแลกเธอโบ
เบอร์โทร
โอ้โอ้โอ้